ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ มาพบกับเปียกทางช่องนิสสันน่าใช้ครับผมนะครับ แล้วก็พบกับเปียกได้ที่นิสสันเอสเคชัวร์บางบัวทองครับนะครับ วันนี้นะครับเปียกก็จะมาแจ้งโปรโมชั่น และก็มาบอกข่าวดีเพื่อนๆครับสำหรับ Nissan Almera รุ่น EL นะครับผมนะครับ ราคาก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานครับผมนะครับ หรือจะใช้ในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ไปได้เช่นกันครับผมนะครับ ราคานะครับ 565,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นครับ ออกรถอยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเปียกพาเพื่อนๆไปดูตัวรถรอบคันกันครับผม ของเจ้า Nissan Almera EL คันนี้ครับ นะครับผมสำหรับ Nissan Almera รุ่น EL คันนี้นะครับ ราคา 565,000 บาทครับ เครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์1,000 ซีซีนะครับ 3 สูบนะครับผมนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้านะครับ ที่ 5,000 รอบต่อนาทีนะครับผม แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 152 แรงบิดนะครับ ที่ 2,400 รอบนะครับ ถึง 4,000 รอบนะครับผมนะครับ แล้วก็ Nissan Almera รุ่นนี้นะครับ ใช้น้ำมันนะครับ แก๊สโซฮอล์ E20 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ครับ แล้วก็เบนซิน 91 เบนซิน 95 ครับผมนะครับ โอเค โอเคครับผม แล้วก็มิติตัวรถด้านหน้านะครับผม ก็เป็นกระจกหน้านะครับ acoustic glass นะครับ หนา 3 ชั้นนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้า V shape ครับ กระจังหน้า V motion โครเมียมแบบนี้นะครับ รุ่น EL นะครับ โลโก้ขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ มาพร้อมเรดาร์เซ็นเซอร์นะครับ เตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉินนะครับ ผมมีมาให้นะครับ รุ่น EL มีมาให้แล้วนะครับ เตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉินนะครับ ก็รังผึ้งขนาดใหญ่ครับด้านหน้าครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เส้นสายนะครับผม ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมนะครับ ก็เพียงพอกับการใช้งานครับผม ตัวล้อด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ สีบรอนซ์นะครับ หน้ายาง 195/65R15 ครับผมเป็นดิสเบรกนะครับผม นะครับ หูกระจกด้านข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็ติดตั้งไฟเลี้ยวตรงที่กระจกนะครับ เวลาขับขี่บนท้องถนนจะได้มองเห็นชัดเจนครับปลอดภัยครับผม นะครับ เพื่อจับนะครับผมตรงประตูนะครับผมเป็นกุญแจคีโมบิไลเซอร์ครับ นะครับ สามารถกดปุ่มปลดล็อก หรือล็อกรถตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับ กระจกด้านหลังนะครับผมมาพร้อมตัวไลฟ้านะครับ แล้วก็เสาอากาศจะฝังที่กระจกนะครับรุ่นนี้จะไม่มีเสาอากาศนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ครับเพื่อนๆครับ ลงตัวมากครับสำหรับ Almera รุ่น EL ราคา 565,000 บาทนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายบูมแมลงนะครับ กลางนะครับก็จะเป็น โลโก้นิสสันครับโครเมียมตัดสีดำครับ ด้านล่างครับผม ด้านล่างนะครับ ด้านซ้ายขวานะครับก็จะเป็นไฟทับทิมนะครับ แล้วก็มีลายเคปล่าให้ด้วยครับไฟทับทิมด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีครีบไล่ลมให้4จุดครับ นะครับ โอเคครับผม ครับประตูฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็น ไฟฟ้าเลยนะครับผมแล้วก็สามารถล็อกกระจกได้ครับแล้วก็ปุ่มปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถได้ครับผมนะครับ ปรับ กระจกข้างนะครับผม แล้วก็พับกระจก พับเก็บกระจกได้ครับผมนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย D-shape ครับจับกระชับมือขึ้นนะครับแล้วก็มีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงให้ครับรับสายวางสายนะครับมีให้ครับปรับได้4ทิศทางนะครับพวงมาลัย ขึ้นลงเข้าออกได้ครับ นะครับช่องแอร์นะครับผม เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงกลางครับผม ตรงกลางก็จะ เป็นหน้าจอนะครับหน้าจอธรรมดานะครับเชื่อมต่อ AUX USB ได้ครับผม นะครับ มีเพิ่มระดับแอร์นะครับเพิ่มแรงลมนะครับด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะครับ แล้วก็วิทยุครับมีให้นะครับ ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ครับมีให้ครับ ช่อง USB นะครับมีให้ครับ Push Start นะครับแล้วก็พร้อมหัวเกียร์ครับพร้อมปุ่ม speed ครับ เบรกมือธรรมดาครับผมแล้วก็ที่พักแขนครับ นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้านะครับสี two-tone นะครับผมให้สัมผัสที่นิ่มนวลนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับ นิ่มนวลครับกระชับตัวพอดีครับผมแล้วก็ ขับขี่ทางไกลไม่เมื่อยนะครับเป็นเบาะ Zero Gravity นะครับ จะไม่มีหลุมอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านบนนะครับผมก็จะเป็น ที่บังแดดนะครับมีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็กระจกมองหลังครับ ตั้งมานะครับผมแล้วก็ มีไฟห้องโดยสารนะครับแถวหน้าและแถวหลังมีให้นะครับ ด้านบนนะครับ มีให้2จุดเลยนะครับผม นะครับ โอเค ช่องเสียบไฟด้านหลังชาร์จแบตได้นะครับ1จุดครับมีให้ครับ ผู้โดยสารแถว2นะครับ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นกันครับแล้วก็ มี ISOFIX มาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับผม ก็เพียงพอครับกับการใช้งานในราคารถนะครับ 565,000 บาทนะครับผม นะครับ โอเค นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็ได้ชมตัวรถ Nissan Almera EL รอบคันกันไปแล้วนะครับผมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เบอร์โทร ด้านล่างหรือเข้ามาพูดคุยครับมาปรึกษาเคสกับเปียกได้เลยครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผมพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการนะครับผม รัฐวิสาหกิจนะครับผมอาชีพอิสระนะครับค้าขายหรือขายของออนไลน์ต่างๆนะครับก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเคสแอดไลน์เข้ามาคุยกับเปียกได้ครับผม โปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำนะครับสำหรับ Nissan Almera EL คันนี้นะครับออกรถเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 8,000 นิดๆครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับผมเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสาร ในนิสสันน่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้เปียกไปก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ